สวัสดีค่ะ พบกับ ดรเปิ้ล Visa Extension นะคะ สำหรับคลิปนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำ Re-entry Re-entry คืออะไรและใครบ้างต้องทำ Re-entry ติดตามคลิปนี้ให้จบนะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิวีซ่าและปฏิบัติได้ถูกต้อง Re-entry คือการขออนุญาตกลับเข้ามาในราชอาณาจักรอีกสำหรับคนต่างชาติที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในประเทศไทย เมื่อต้องการเดินทางออกและกลับเข้ามา ภายในระยะเวลาการอนุญาตวีซ่าที่เหลืออยู่ ถ้าคนต่างชาติที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในประเทศ เดินทางออก โดยไม่ขออนุญาตกลับเข้ามาในประเทศอีก หรือทำ Re-entry จะทำให้การอนุญาตวีซ่าที่เหลืออยู่เป็นอันสิ้นสุดลง และเมื่อเดินทางกลับเข้ามา จะได้รับสิทธิ์ตามหนังสือเดินทางของแต่ละประเทศ หรือขอวีซ่าจากสถานทูตไทยเข้ามาใหม่ ดังนั้นคนต่างชาติที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในประเทศไทยด้วยวีซ่าประเภทต่างๆทุกเหตุผล ถ้าต้องการเดินทางออกและกลับเข้ามาภายในระยะเวลาวีซ่าที่เหลืออยู่ จะต้องทำ Re-entry ก่อนเดินทางออก ณ ที่ทำการตรวจคนเข้าเมือง หรือตรวจคนเข้าเมืองขาออก ท่าอากาศยานระหว่างประเทศ เมื่อเวลาเดินทางกลับเข้ามา จะได้รับสิทธิ์เดิมตามการอนุญาตวีซ่าที่เหลืออยู่ Re-entry มีด้วยกันสองแบบนะคะ ก็คือแบบใช้ได้ครั้งเดียว แบบนี้จะต้องทำทุกครั้งก่อนเดินทางออก จะเสียค่าธรรมเนียมครั้งละ หนึ่งพัน บาท ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือแบบใช้ได้หลายครั้งภายในระยะเวลาการอนุญาตที่เหลืออยู่ แบบนี้จะเสียค่าธรรมเนียมครั้งละ สามพันแปดร้อย บาท สามารถใช้กี่ครั้งก็ได้จนกว่าอายุของวีซ่าจะสิ้นสุด นะคะ ส่วนเอกสารในการทำ Re-entry เราจะใช้แบบฟอร์มตมแปดพร้อมรูปถ่ายสองนิ้วหนึ่งรูป และสำเนาหนังสือเดินทาง หน้าแรกและหน้าวีซ่าที่เกี่ยวข้องพร้อมกับค่าธรรมเนียมของแต่ละแบบ กรณีคนต่างชาติที่ยื่นขออยู่ต่อ และได้รับตราประทับนัดฟังผลในหนังสือเดินทาง ถ้ามีความจำเป็นจะต้องเดินทางออกในช่วงที่รอนัดฟังผลวีซ่า จะต้องทำ Re-entry ก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะคะ ถ้าไม่ทำ Re-entry จะทำให้ตราประทับที่นัดฟังผลนั้นเป็นอันสิ้นสุดลง ไม่สามารถกลับมารับฟังผลวีซ่าที่ขอไว้ได้ และจะต้องเริ่มขั้นตอนในการยื่นขออยู่ต่อใหม่ทั้งหมดนะคะ ส่วนคนต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ด้วยวีซ่าประเภทนอนต่างๆ จากสถานทูตไทย ถ้ายังไม่ได้ยื่นขออยู่ต่อ ต้องการเดินทางออกนอกประเทศและกลับเข้ามาใช้สิทธิ์ของวีซ่านอนนั้น ก็สามารถที่จะทำ re-entry เพื่อรักษาสิทธิ์นอนนั้นไว้ได้นะคะ และกลับเข้ามาก็จะได้สิทธิ์ตามวีซ่าที่เหลืออยู่ ถ้าให้แนะนำนะคะ การทำ re-entry เนี่ยควรจะทำไว้ เพราะว่าสามารถที่จะเก็บไว้ได้เท่ากับอายุการอนุญาตวีซ่าของเรา เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเดินทางเร่งด่วนเมื่อไหร่ ทำเอาไว้เก็บเอาไว้หนึ่งครั้งก็ได้ หรือหลายครั้งก็ได้ อันนี้แล้วแต่วัตถุประสงค์ของแต่ละคนนะคะ ถ้าใครมีปัญหาหรือต้องการปรึกษานะคะ คอมเมนต์มาหรือทักมาในเพจ Facebook ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามคลิปต่อๆไปเพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ